ครับผมมาแล้วครับช่างวัดคูโบต้ามาอีกหนึ่งนะครับ เค เก้าหนึ่ง สาม เอส สอง สภาพสวยๆ นะครับอ่าแล้วลองมา test ดูกัน นะครับ อ้าว หมุน ครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับผมยังไม่เก็บสภาพนะตอนนี้ ครับราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทพร้อมเก็บสภาพ นะครับผม อันนี้ตอนนี้ยังไม่เก็บสภาพนะเพิ่งเข้ามา <laughs> ครับ ใครหาอยู่นะครับ ปั๊มแรง เครื่องแน่นอยู่เครื่องยังดีอยู่ นะครับผม เป็นไงครับสวยนะคันนี้สวยครับ เล่มพร้อมชุดโอนลอยนะครับผม อ่าศูนย์หกสาม สองสามห้า ห้าเจ็ดเก้านะครับผมเผื่อใครยังสนใจหาอยู่นะใครยังไม่ได้นะ ดูเลยครับปั๊มแรงครับผม ตัวเดินแรงตัวเดินเงียบนะครับโซ่แท้บูทไม่มีข้อแตกยังครบครบอยู่เลยครับสี่สิบเอ็ดข้อไอ้สังเกต อ่า เขาล้อนำยังอยู่ในเฟรมอยู่เลย สวย อ่า รีบๆมาครับรีบๆนะใครสนใจมาดูรถได้ที่คลองห้าคลองหลวง อ่าพิกัดร้านอยู่แถวๆ ข้างๆสนามแข่งรถคลองห้านะครับสนใจลองมาดูดู ไม่ผิดหวังครับ จะเอาตามสภาพแบบนี้ลดให้ได้นะครับ หรือจะเอาแบบ เก็บรายละเอียดให้แล้วแต่ลูกค้าจะเอาแบบไหน ได้ นะ สนใจมาดูครับหรือโทรมาคุยกันก็ได้นะครับอีกทีนึงศูนย์หกสาม สองสามห้า ห้าห้าเจ็ดเก้านะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ